มันเป็น Blackdarft แบบบุ๊บออกมาคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
มัน
แต่อันนี้มันเป็นระเบิดของน้ำมัน เป็นระเบิดของไอน้ำมันไอน้ำมันจะวิ่งตาม
เชื้อเพลิงแบบ
เยอะไหม สร้างซื้อมาเดี๋ยวเอาตังค์ไปที่
ค่อยช่วยเลย
เดี๋ยวร้อยมันไหม้ให้เยอะขึ้น ให้เยอะก่อน นะ เพราะว่าอันนี้มันไหม้แค่ทิชชู่อย่างเดียว ปิดไฟบนก่อน อันนี้ไฟเวลาที่เขาเปิดแล้วได้ไหม ถ้าไฟสัดส่วนได้นะปุ๊บเนี่ยเปลวไฟมันจะโผล่ขึ้นมาข้างบนเลย โผล่ขึ้นมาเลยเห็นไหมอันนี้ของบ้านเราอ่ะของต่างประเทศในอเมริกามันชอบเปิดเจาะหลังคาก็เพราะเรื่องนี้ มันจะมีเปลวไฟจะอันตราย ในอาจารย์ในยุโรปเนี่ยยุโรปเขาจะระบายด้านข้าง คราวนี้ ออกซิเจนมันจะไหลเข้ามา เห็นไหมเห็นภาพเลยนะว่าออกซิเจนน่ะไหลเข้าข้างล่างควันออกมาข้างบนนี่เราปิดแบบปิดสองข้างเลยปิดเลยปิดได้เลยไหม ก็ปิดได้เลยลองปิดดู เห็นไหมเห็นไหม เปิดใหม่นิดนึง ก็จะเห็นเลยนะออกซิเจนวิ่งเข้าไปเห็นไหมออกซิเจนวิ่งมาเลยเห็นไหม
ครับ
เห็นไหม เห็นชัดเลยว่าออกซิเจนวิ่งเห็นไหมเห็นไหม
อืมเห็นเลยครับ ใช่ ครับ
เห็นเลยเห็นไหม
ครับ
เนี่ยข้างบนเนี่ย โอกาสการเกิด Blackdarft มันก็จะมี เนี่ยโอกาสแต่มันจะเกิด flash over ก่อน มันยังร้อนไม่พอยังร้อนไม่พอ
ออกซิเจนวิ่งเข้าข้างล่าง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นชัดเจนไหม
ครับ ครับ
เห็นชัดเจนเลยถ้าปิดปุ๊บมันจะไม่มีออกซิเจนเลยป่ะ
ครับ
เนี่ย
เหลือแต่ควัน
เราจึงบอกว่าเวลาการเปิดแต่การเปิดประตู ล่างมันจะเกิด flash over ก่อน flash over หมายความว่าถ้าเปิดฝาล่างอย่างเดียวปุ๊บออกซิเจนจะไหลจากด้านล่าง แล้วมันจะสมความร้อนเยอะ เนี่ยออกซิเจนเริ่มเข้าเห็นไหมออกซิเจนเริ่มเข้า เห็นป่ะ
อืม
มันติดได้เลย
ครับ
ถ้าเราเปิดประตูบ้านโดยที่เราไม่ไปลดความร้อนมันลงเนี่ยโอกาสการติดไฟสูงมาก
ควันเมื่อกี้นี่หายหมดแล้ว ควันเมื่อกี้หายหมดแล้ว
ครับ
ควันไม่มีเลย
อืม
เห็นไหมเนี่ยคือวิธีการว่าแต่ถ้าเราเห็นเลยว่าถ้ามีเปลวไฟมันไม่มีควันเราจะมองเข้าไปมองเห็นเลยว่ามันมีไฟไหม้ตรงไหน
อืม
นั่นแสดงว่าการดับอย่างนี้มันก็ง่ายขึ้น
ครับ
เราจะมองเห็นแต่ถ้าสมมติปิดหมดเลยแม่งก็ควันก็ไม่มีแต่ควันอย่างเดียวเลยเราก็มองไม่เห็น เราลดความร้อนลงซะอ้าวพอว่าปิดฝาบน
อันนี้อะไร
เนี่ย
เจ้าควันนะ
เราปิดอันนี้ก็เรียกว่าไฟไหม้แบบสมบูรณ์ปิดฝาบนแล้วนะปิดฝาบนเรื่อยๆนะแต่ตอนนี้ฝาล่างยังไม่ได้ปิด มันยังมีออกซิเจนเข้าได้มันก็เกิดไฟเขาเรียกว่า เป็นการเผาไหม้แบบสมบูรณ์แบบถ้าเรานั่งอยู่ข้างในจริงๆเราจะเห็น มันจะมีไฟแวบ แวบ แวบออกมาเรื่อยๆแต่พอออกมาข้างนอกไม่เป็นเปลว
หมดแล้ว
พอปิดปุ๊บเนี่ยเราระบายควันไม่ได้ในอเมริกามันชอบระบายควันข้างบน ก็เปิดระบายควันข้างบนออก
อืม
เขาจะไปเจาะก่อน นะเขาจะเจาะ เพื่อระบายควัน แต่จะไม่ค่อยมีคนเข้าไปข้างในเพราะมันยากเพราะว่าเจาะมันพอเจาะปุ๊บเนี่ยต้องเปิดด้านล่าง เปิดประตูด้านล่างแล้วเจาะด้านบนเพื่อ ให้ควันออกไปเลยเห็นไหมเห็นไหมควันออกเยอะเลยเห็นไหม
อ่า ออกมาเยอะมากเลยครับ
เห็นไหมชัดเจนนะในอเมริกาเขาชอบแบบนี้
ครับ
แต่ถ้าเป็นยุโรปไม่ใช่ ยุโรปก็จะเปิดฝาบน
อืม
มันจะออกได้ไวขึ้นหมายถึงว่าเขาเจาะด้านข้างมากกว่าแล้วก็ใช้พัดลมเป่าแต่เขาจะเปิดด้านนี้ทางหนึ่งเขาจะไม่เปิดด้านนู้น
ครับ
แล้วจริงๆแล้วมันต้องเปิดด้านนี้
ลดความร้อนเลย ลดควันเข้ามา
เห็นไหม ทำให้ควันเพิ่มขึ้น
อืมอืม
โอกาสเป็นเปลวไฟยากมาก ยากมาก เพราะมันมอดแล้วอ่ะ เหมือนในเตาถ่านอ่ะ มันทำอะไรไม่ได้
ครับ
เช็ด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 เดียวกันเช็ดเช็ดเดียวกันเลย ฉะนั้นมันไม่ได้บอกว่า พอเวลาไฟ มันไหม้ตอนแรกๆอ่ะเชื้อเพลิงมันยังมีอยู่มันก็กินอย่างอะไรอร่อยมันลุกไหม้อย่างเต็มที่มัน ไม่มีอะไรเหลือแล้วมันก็กินไม่ได้ต่อ ถ้ามันไม่มีไอเนี่ยแสดงว่าเป็นยังไง
ร้อนมากน้ำเดือดอะ
น้ำเดือดไม่เห็นเหรอ
อืมน้ำเดือด
จุดเดือดของน้ำคือ100 องศาอันนี้แสดงว่าร้อนมากกว่า
ร้อนมากกว่าร้อย
100 องศาเราถึงต้องพยายามลดความร้อนมันลง